เอาแล้ว 99 เตะยาง เข่า เข่า เอา ศอกสวน ตีเข่า ตีเข่า หักไปลงแล้ว 99 เตะขวาแล้ว โอ้โห แข้งขวา แข้งขวาของ 99 ครับ เอ้ย แข้งขวาแบบนี้ ขวาอีกแล้ว ชื่ออะไร เอานวมไป ไอ้แบงค์ป่ะ โอ้โห โดนเข่าไปหนึ่งทีครับ ณัฐพล ก้มต่อยท้องโดนเข่าของ 99 ส.สุนันทา จากแม่ละเมา แข้งขวา เอา เดินเข้าหาณัฐพล เตะขาพับในหนึ่งทีครับ แข้งขวา 99 ขา ขวาลำตัว ตีเข่า สับศอก เอาคนละที ตีเข่าณัฐพล ตีเข่า เอา หยุด เอาครับ มวยค่ำคืนนี้ เดินเข้าหาณัฐพล เตะขวา มา แข้งซ้ายต่อยขวา ณัฐพล เตะขาพับนอกหนึ่งที 99 ขา ซ้ายติดบัง แข้งขวา เข่า เอาเดินมา เอา เล่น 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 ฝ่ายแดงนี่ไปชกอยู่ที่พม่ามาปีหนึ่ง ไปไม่ไหว 99 ก็ยังไปประมาณปีกว่า เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกครับ แยบซ้าย 99 เตะขวาติดแขน แข้งขวา 99 เอา สับศอกครับ เดินแล้วณัฐพล สับศอกเตะขวา ขวาไม่ถึง เฮ้ย เล่น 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 เอ๊ะ ขาล่างบ่ค่อยดีแล้วบ่เฮ้ย ขวาอีกแล้ว 99 ขาคืน ณัฐพล เจาะยางใครจะรั่วครับ เตะขวา ขวา เอา เอาแล้ว เก้าเก้า เตะวาง เข่า เข่า เอา ศอกสวน ตีเข่า ตีเข่า จะตัดเชือก ห้ามตัดเชือก เตะขา เตะขวา ณัฐพล ขวา เก้าเก้า เดินเข้าหา ตีเข่าหนึ่งที ณัฐพล เรื่อยๆ เอาแล้ว ได้เหลี่ยมลูกนี้ เอา เตะขา เอา เก้าเก้า ขาคืน เอา มา ตีเข่า ตี หักไปลงแล้ว เก้าเก้า เตะขวาแล้ว โอ้โห แข้งขวา แข้งขวาครับ เก้าเก้าครับ เอ้ย แข้งขวาแบบนี้ ขวาอีกแล้ว เอา เตะขาไปหมด ขาหมด เอ้ย เตะขวา เอา โดนหมัด เอ้ย โดนหมัดครับ โดนหมัดแล้ว เอ้ย กรรมการนับก่อน กรรมการ เอายัง ไม่ไหวครับ โอ้โห โดนแข้งซ้ายไปเลย ขวา เต็มหน้าอก ไม่เป็นไร